มาต่อกันที่ราวของรายการ Survival นะครับเพื่อค้นหา Girl Group นะครับจากแดนเกาหลีใต้ แต่ว่าเขาประกาศว่าใครก็ได้นะครับจะมีสังกัดไม่มีสังกัดมาได้หมดจากทั่วโลกเลยนะครับ แต่ก็ไม่พ้นคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปอัปเดตกันครับ เรียกได้เลยนะครับว่าโอ้โหทั้งความสนใจเสียงวิจารณ์ตามกันมายกใหญ่ทั้งสองแบบเลยนะครับหลังจากที่ทางช่อง Mnet ครับสถานีเคเบิลยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ ประกาศโปรเจกต์รายการ Girls Planet เก้าเก้าเก้า นะครับซึ่งจะเป็นรายการ Survival เพื่อเฟ้นหา Girl Group หน้าใหม่จากทั่วโลกครับโดยผู้เข้าสมัครนะครับจะต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีครับมาจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีน หรือชาติอื่นๆ โดยไม่กำหนดนะครับว่าจะต้องอยู่ในขออภัยนะครับโดยไม่กำหนดนะครับว่าจะต้องอยู่ใต้สังกัดเอเจนซี่ใดๆอยู่หรือเปล่าครับ
โดยถัดจากที่ทางช่องได้ประกาศออดิชั่นคัดเลือกผู้เข้าสมัครจากทั่วโลกนะคะ ออกไปพร้อมกับปล่อยทีเซอร์รายการ ก็มีชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตค่ะว่า ถ้าบอกว่าเป็นการคัดเลือกจากทั่วโลกทำไมจะต้องระบุถึง สาม ชาติออกมาเป็นพิเศษด้วยว่าจะต้องมาจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและจีน หรือว่าเป็นเพราะว่าทางช่องเนี่ยมีนอกมีในกับบริษัทเอเจนซี่ค่ายเพลงของ สาม ชาติที่ว่ามันนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า
เพราะว่าช่อง Mnet นะครับอย่างที่ทราบกันนะฮะก็เพิ่งมีข่าวฉาวโฉ่นะครับจากกรณีการล็อกผลการโหวตรายการ Produce ทั้ง สี่ ซีซั่นนะครับจนทำเอาทีมโปรดิวเซอร์ของรายการเนี่ยต้องติดคุกครับชดใช้กรรมกันทั่วหน้าเลย และแบบนี้จะให้ผู้ชมเชื่อถือได้ยังไงครับในส่วนของคนดูเองนะครับก็ควรจะอยู่ที่ความสนใจหรือว่าไปเสียเงินโหวตให้กับรายการลวงโลกแบบนี้ได้สักทีครับ โอ้ยมารับผลพลอยได้ไปด้วยนะฮะเออนะก็นั่นแหละครับ
อ่ะ
ตามนั้นกันไป
เราก็รอดูแล้วกันนะคะว่าการออดิชั่นครั้งนี้เนี่ยจะมีสาวๆเข้ามาร่วมเยอะไหมและแต่ละคนความสามารถขนาดไหนนะคะ
อืม ครับ นะ